นี่ค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวโต๊ะเครื่องเขียนของเรากันนะคะเอาตามที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ อันดับแรกนะคะเราจะรีวิวเป็นอันนี้ก่อนเลย อันนี้นะคะมันจะมีเป็นอันนี้ค่ะ ทุกคนอาจจะมองไม่เห็น อันนี้นะคะ มันจะเป็นสติกเกอร์ค่ะ นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สติกเกอร์ อีกอันนึงจะเป็นอะไรเขาเรียกอะไรแม็กอะไร ก็คือมีแม็ก นี่เราก็จะเก็บไว้ วางไว้ตรงนี้ โต๊ะเครื่องเขียนของเรา ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ กล่องสี นี่เราจะมีพู่กันอยู่ด้วยนะคะอันนี้ พู่กันอันนี้มันคือพู่กันทุกคน แล้วก็จะมีพวกสีเมจิต่างๆนะคะ ก็จะเก็บไว้ตรงนี้ ส่วนของที่ไม่ได้ใช้น่าจะอยู่ข้างบนแต่เดี๋ยวเราค่อยรีวิวกันแล้วกัน อันนี้จะเป็นที่เราที่ปั๊มนะคะเอาไว้ว่าอันนี้เราใช้แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่คือ อันนี้มันจะเป็นที่ปั๊มนะคะ เราจะเอาไว้เก็บออมเงินหรือว่าเวลานอนเราก็จะปั๊มเอาไว้ว่าเดี๋ยวคืนนี้ผ่านไปแล้ววันนี้ผ่านไปแล้วโอเคนะคะ สีไม้คืออย่างเยอะอะ อันนี้ก็จะเป็นสีของอะไรไม่รู้ มี12แท่งนะคะเราก็ได้มาอันนี้ ค่ะ แล้วก็จะเป็นหนังสือ เป็นหนังสืออะไรไม่รู้ เป็นหนังสือวรรณคดีไทยนะคะ ก็จะเอาไว้อ่านอีกอันนึงเราหยิบไม่ได้นะคะ มันเป็นไอเนี้ย แค่สีฟ้าเนี้ย เราไว้จด เราไม่สามารถหยิบมาได้เพราะไม่งั้นมันจะเละ แล้วก็จะเป็นสีไม้อีกอันหนึ่งนะคะ มันจะเป็น แบบนี้ พ่อ
อะไร
ไปไหนอะ
ไม่ได้ไปไหนอะ
ไปแม่บอกด้วยนะ
ต้องไปอะ
ไปด้วย ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเก็บเอาไว้
ต้องดมนี่ก่อน ตูด
เฮ้ย ต่อไปอันนี้จะเป็นกระปุกออมสินรูปไปรษณีย์นะคะ หนักหนักมากๆ เพราะมันมีเหรียญอยู่เยอะมากๆ แล้วก็จะเก็บเอาไว้ แล้วอันนี้เป็นถาดสีคู่กับพู่กันนะคะ ที่เราได้มา ที่เราใช้แล้ว แล้วก็จะเป็นอีกอย่างนึงก็จะเป็นอันนี้ จะเป็นที่ใช้กับอันนี้นะคะ ใช้กับนี้ ทำไมไม่วางด้วยกันตรงนี้เห็นว่ามันมีที่ค่ะมันก็เลยชั้นล่างมันจะแบบมันจะแน่นๆนิดนึงเพราะว่ามันของเยอะ ของไม่ได้เยอะนะวี ต่อไปอันนี้จะเป็นของที่เราไม่ค่อยได้ใช้จะเป็น เครื่องเศษดินสอจะเก็บไว้ให้น้อง ก่อนเปิดเทอมนะคะเป็นดินสอกด แต่ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะให้ใช้ไม่ใช่ใช้ดินสอกด ส่วนอันนี้จะเป็นไม้บรรทัด ที่เราได้มากับอันนี้ เป็นลาย Little Pony เห็นอย่างนี้นะคะทุกคนข้างหลังคืออย่างเละเลยนะ อยากดูไหมเดี๋ยวไม่ต้องหรอกโอ๊ยเราหยิบไม่ได้ นี่จะเป็นสองอันนี้ ข้างหลังของอันนี้อาจจะเขอะมากๆส่วนข้างหลังของอันนี้จะเป็นสีขาวๆทุกคนคิดว่าพี่ควรใช้อันไหนดีเวลาว่าอยากวาดรูปเขามันต้องใช้เส้นตีขอบไว้ ต่อไปก็จะเป็น เกะนี้เกะนี้เกะชั้นนี้ เกะปากกานะคะจะหมุนกล้องนิดนึง เราขออย่างนี้นะคะทุกคน จะเป็นเกะแบบนี้ เกะชั้นนี้จะเป็นเกะปากกานะคะแต่ว่าเราเลื่อนออกมาได้ไม่สุดนะ อันนี้จะเป็นเชือกลูกเสือที่เราจะใช้เวลาเรียนลูกเสือ อันนี้เป็นปากกาของโรงเรียนค่ะ ส่วนอันนี้เป็นปากกาที่เราได้มาซื้อมานะคะถูกมากๆเลยทุกคน12 บาทเองได้มั้งน่าจะ20หรือ12 บาทขึ้นนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นปากกาที่เราซื้อมาจาก เขาเรียกว่าอะไรอะ มินิมาร์ทอะ ส่วนอันนี้จะเป็นปากกาธรรมดาที่เราใช้ นี่ อันนี้เป็นปากกาน้องเป้เราได้มา จากงานวันเด็กนะคะได้มาสวยมากๆดีไซน์เขาสวยมากๆเลยนะทุกคนส่วนนี้จะเป็นที่ไม่ได้ใช้เป็นหมึกไอ้นั่นนะคะที่เขาเอาไปเขียนกระดาษอะ จะใช่ส่วนนี้อันสุดท้ายค่ะซื้อมาอย่างแพงเลย ไม่แพงค่ะเขาแถมฟรีเป็นปากกาของแท็บเล็ตนะคะที่ใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้ ก็เมื่อยมือมากๆนะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจนะนี่มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรกาวหรือเปล่าเดี๋ยวเราแกะดูก่อน แป๊บนึงตั้งโทรศัพท์แป๊บนึง มันจะได้กว้างขึ้น นี่เป็นแบบนี้ อ๋อใช่ค่ะเขาเป็นกาว อันนี้เป็นกาวนะคะดีๆนะ คนมองไม่เห็นพี่ก็มองไม่เห็นเหมือนกัน ถ้าทุกคนมองไม่เห็นนะพี่ก็มองไม่เห็นนะ ส่วนอันนี้เป็นพวกสีแล้วก็จะมีดินสอนะคะไม่ต้องแนะนำหรอกมันเป็นของที่เราไม่ค่อยได้ใช้แล้วอะไรที่มันเป็นแท่งนะคะจะเก็บไว้ในชั้นนี้ต่อไปชั้นนี้ค่ะ ชั้นที่สองก็จะเป็นเทป เทปจะมีแบบนี้ ที่แบบใหญ่อันใหญ่เพื่อนให้ ของแม่ถูกไหม หรือของเพื่อนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ส่วนจะเป็นอันนี้แบบเทปแบบนี้นะคะ แค่นี้ค่ะอีกสี่สีจะมีเราไม่ขายนะคะทุกคนเพราะเราไม่อยากได้ตังค์หรอก มีสีสีจะมีสีชมพู มีอย่างนี้เป็นเหลืองสีประกายนะคะแล้วก็จะเป็นสีออกสีเขียวๆนิดนึงในกล้องอาจจะไม่เขียวแต่ความจริงมันเขียวออกทองๆนะคะ ส่วนอันนี้เป็นสีอะไรนะไม่รู้นะมันเหมือนสีพุทราแดงผสมเกล็ดเงินๆนะมันจะออกมาเป็นสีทองๆ โอเคเราก็จัดสวยเลย พ่อจะไปรับแม่ยัง
เอออย่าพูดเล้าหรือนะ ยังไม่ไป พ่อยังไม่เสร็จงาน
โอเคค่ะ แล้วชั้นสุดท้ายจะเป็นชั้นบนสุด เป็นพวกโบนะคะ พวกโบอะไรพวกนี้เก็บไว้ไม่ต้องอยู่ สุดท้ายนะคะที่เราใช้ทำงานประจำนะคะจะเป็นอันนี้ นั่นเมาส์ของเรา ในนี้อาจจะเป็นสี ทุกคนให้ทายนะคะว่าในกล้องเนี่ยเป็นสีอะไรแล้วของจริงคือสีอะไรเราจะมาเฉลยใต้คอมเมนต์นะคะ ถ้าทุกคนดูไม่ออกจริงๆเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยลองแคปภาพแล้วไปปรับสีดูนะมันจะได้ทุกคนก็ลองไปปรับสีดูเอามั่วๆนะคะในแอปปรับสีมันจะน่าจะมีแหละ แล้วเรา ปรับดูนะคะมันจะได้สีที่ ตาม แต่พี่เฉลยนะพี่ทุกคนทายว่าสีอะไรเม้นมาเลยเดี๋ยวพี่จะเฉลยให้ได้อีก3 2 1เป็นสีฟ้าเป็นสีฟ้าอมเขียวนะคะหรือเรียกง่ายๆว่าสีฟ้ามิ้นท์ ก็ตอนนี้มันมืดนะคะมันก็จะมองไม่เห็นว่าเป็นสีฟ้ามิ้นท์เนาะเราเคยรีวิวแล้ว ส่วนอันนี้จะเป็นของคู่ใจอย่าง ใช้ทำ โอเค นี่ค่ะเป็นคีย์บอร์ดสีอะไรเอ่ยสีม่วงเองสีม่วงอ่อนๆนะคะ ปุ่มข้างบนคือปุ่มเปิดนะคะให้เรากดเลื่อนอย่างนี้ นี่ค่ะจะมีไฟแล้วเราก็กดปุ่มนี้อีกทีนึงนี่เปิดได้แล้วแต่ต้องไปเชื่อมต่อกับบลูทูธก่อนนะคะ แล้วก็กดบีบวิธีเดิมเลยค่ะ สำหรับ <coughs> วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวโต๊ะเครื่องเขียนเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย บ๊ายบายเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาสอน เราถ่ายคลิปไว้แล้วแหละ สอนคุยคนเดียวตอบเองเออเองเออคลิปอะโอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ